สวัสดีค่ะ พบกันไลฟ์ที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ ประจำวันนี้ ยินดีต้อนรับทุกท่านที่เข้ามารับชม จิตที่นันแป้นขำสายสัมพันธ์กับจิตวิญญาณ และขอบพระคุณทุกท่านนะคะสำหรับทุกๆการติดตาม กดไลค์ กดหัวใจ คอมเมนต์ และแชร์ให้ ยินดีกับทุกท่านที่รักการเรียนรู้และรักในการพัฒนาตัวเอง ที่จะได้รับฟังความรู้และประสบการณ์ที่ดีๆค่ะ ที่เจี๊ยบจะนำมาแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเป็นแรงบันดาลใจ และสร้างกำลังใจให้กับคุณนะคะ เกิดความรักและความศรัทธาในเรื่องของการทำดี สิ่งดีๆในวันนี้ที่เจี๊ยบจะมาแบ่งปันนั่นก็คือหัวข้อที่ชื่อว่าทำไมคนที่สวดมนต์มักจะดวงดีนะคะ เพราะอะไร คนที่เขารักในการสวดมนต์และเขามีความเชื่อว่าการสวดมนต์จะนำพาสิ่งดีๆ จะทำให้เขามีความสุขและพบกับสิ่งดีๆ ทั้งในปัจจุบันนี้และในอนาคตข้างหน้า หลายๆเหตุการณ์ค่ะ ที่มันไม่คาดคิดอะค่ะ เกิดขึ้นทั้งในด้านของคนที่เจอความโชคดี และในด้านของคนที่เจอเหตุการณ์ที่โชคร้าย และบางครั้งเหตุการณ์ก็สุดแปลกประหลาดนะคะ ที่เกิดขึ้นเพราะเหตุใดอยู่ดีๆเขาถึงโชคดีอย่างเงี้ยค่ะ อย่างคนที่ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ คนที่เขาได้โชค หรือกับบางคนค่ะ ที่เขาอยู่ดีๆเขาไม่ได้ทำอะไรเลย แต่ชีวิตเขาค่ะ ถึงได้มีชื่อเสียง มีฐานะร่ำรวยอ่าอ่าอย่างบางคนค่ะ ที่อยู่เฉยๆอ่ะนี่ไม่ได้ทำอะไรเลย เดินอยู่ข้างถนนนะคะ ก็เจอก็ก็เจอความสวยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ เกิดอันตราย บางคนก็ถึงแก่ชีวิต บางคนก็ถึงแก่ทรัพย์สิน โดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเลย เดินอยู่เฉยๆนิ่งๆ จอดรถอยู่เฉยๆข้างทางอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ หลายคนคงสงสัยว่า อ้าว แล้วเหตุใดล่ะ เขาสร้างบุญมาอย่างไร เขาสร้างกรรมมาอย่างไร จริงๆแล้วนะคะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องหรือเชื่อมโยงผูกพันมาตั้งแต่อดีตชาติของคนเรา เพราะฉะนั้นในแต่ละคนค่ะ ทุกในปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะเอ่ออยู่ในเส้นทางแบบไหน มีชีวิตแบบไหน มีทุกข์หรือมีสุขค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเกิดจากผลกรรมที่ทำมาในอดีต เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่มีใคร ขออนุญาตนะคะ นะคะ ขัดจังหวะนิดหนึ่งนะคะก็ต่อกันเลยนะคะก็เป็นผล ไม่ว่าบุญหรือผลบาปเนี่ยค่ะเกิดจากเหตุที่เราสร้างไว้ ในอดีตที่ผ่านมา หลายๆคนอาจจะประสบเหตุการณ์ที่ เป็นปาฏิหาริย์บางคนเจอกับ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอยู่ดีๆแล้ว เกิด ได้รับสิ่งดีๆฉับพลันอย่างเงี้ยค่ะอย่างบางคนก็ โชคร้ายฉับพลัน ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะล้วนมีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิด เจ๊จะยกตัวอย่างค่ะเกี่ยวกับเรื่องจริงที่มีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งก็ต้องขออนุโมทนาบุญ กับเพจธรรมะล้านดวงด้วยนะคะที่ ได้แชร์เรื่องเล่าแล้วก็แบ่งปันธรรมะดีๆค่ะเจี๊ยบก็เห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็เลยนำหัวข้ออะค่ะนะคะตรงนี้มาต่อยอดแล้วก็มาส่งต่อให้กับเพื่อนๆเพื่อจะได้มีประโยชน์ สุขแล้วก็ นำ ความรู้ดีๆสิ่งดีๆวันนี้นะนำไปปฏิบัติเพื่อให้ชีวิตเกิดความก้าวหน้าก็เรื่องเล่านี้ในสมัยพระไตรปิฎกอะค่ะ ก็มีอยู่พระภิกษุ สงฆ์กลุ่มหนึ่งนะคะที่ได้เดินทางไปเรียกว่าธุดงค์นะคะแล้วจากนั้นเนี่ยภิกษุสงฆ์กลุ่มนี้นะคะก็ได้พบเจอกับเรื่องราวที่สุดแปลกประหลาดเลยนะคะโดยที่พวกกลุ่มพระภิกษุสงฆ์เนี่ยได้เดินทางขึ้นเรือ ลำหนึ่งซึ่งนะคะจะเดินทางไปพบกับพระพุทธเจ้า นะคะ ไปหลังจากนั้นเนี่ยค่ะก็ได้เจอกับคนที่ขับเรือรวมทั้งบนเรือเนี่ยก็มีภรรยาของเจ้าของเรืออยู่บนนั้นด้วย หลังจากเดินทางไปได้สองวันอยู่ๆค่ะ เกิดเรือเนี่ย วิ่งแล่นไปในตำแหน่งกลางทะเลที่ไม่มีลมพัดใดๆเลยลมนิ่งสนิท จากนั้น เขาก็ติดอยู่อย่างนั้นนะคะวันแล้ววันเล่าผ่านไปสองสามวัน เรือก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหนนะคะเพราะไม่มีลมเรือก็ไม่รู้จะพัดไปได้ยังไง ทีนี้เนี่ย พระภิกษุสงฆ์และก็คนในเรือเนี่ยก็เลย ปรึกษากันว่าจะเอายังไงดีเราจะทำยังไงดีแปลว่าจะต้องมี อ่าอะไรที่เป็นกาลกินีอยู่บนเรือลำนี้ติดมาด้วยแน่ๆหลังจากนั้นเขาก็ประชุมหารือกันว่าจะให้ทุกคนค่ะจับฉลากว่าถ้าใครจับได้ใบกาลกินีตรงนี้นั่นแปลว่าเขา คนนั้นจะต้องถูกโยนลงไปในทะเล เพื่อที่จะกำจัดกาลกินีออกจากบนเรือนั่นเอง แล้วครั้งที่หนึ่งเขาก็ได้จับฉลาก คนที่จับฉลากได้ใบกาลกินี ปรากฏว่าเป็นภรรยาของเจ้าของเรือ ทีนี้เนี่ยด้วยความที่พระภิกษุสงฆ์ค่ะก็เห็นใจเจ้าของเรือว่า พวกเขาเนี่ยติดมากับเรือลำนี้อาศัยเข้ามาก็เลยให้เกียรติจับฉลากใหม่อีกหนึ่งครั้ง เสร็จทีนี้ก็จับฉลากครั้งที่สอง ภรรยาของเจ้าของเรือ ก็ได้ฉลากใบกาลกินีเหมือนเดิม ด้วยความสุดแปลกใจ พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย ก็เลยให้จับฉลากใบอีกอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สาม และครั้งที่สามไม่บังเอิญ ภรรยาของคนคนขับเรือหรือเจ้าของเรือก็จับฉลากได้ใบกาลกินีเหมือนเคย ทีนี้ค่ะคนขับเรือจึง ตัดสินใจว่าในเมื่อเราลงมติกันแล้วว่าข้อตกลงคือใครจับได้ใบนี้ก็จะต้องถูก โยนลงไปในทะเลด้วยความที่คนขับเรือค่ะ รักและก็สงสารภรรยาของตัวเอง ไม่อยากจะเห็นภรรยาของตัวเองลอยน้ำ คนขับเรือค่ะ ก็เลยเอาก้อนหินค่ะถ่วงภรรยาเพื่อที่จะให้จมลงไป ลงไปในทะเล จากนั้น ร่างของภรรยาก็จมลงไปดิ่งลงไปในทะเลด้วยความที่พระภิกษุสงฆ์ค่ะ ทั้งหลายเห็นแล้วก็สงสารแต่ก็สุดแล้วแต่ บุญแต่กรรม ซึ่งเขาก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันและก็สุดแปลกสงสัยว่าเหตุใด ภรรยาผู้นี้ถึงได้จับฉลาก ซวยซ้ำซวยซ้อน ด้วยกันถึงสามหน เป็นเพราะเหตุใด ก็เลยเก็บคำถามนี้ไป ถามกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเมื่อเขาได้ไปพบกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเขาก็ได้ถามกับพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้าค่ะมีญาณหยั่งรู้ อยากจะรู้อะไรพระพุทธเจ้าก็กำหนดจิตนะคะ ไปที่เหตุการณ์และตั้งคำถามพระพุทธเจ้าก็จะทรงญาณหยั่งรู้นั้น ด้วยความที่ เห็นภาพของอดีตชาติ ของภรรยาของคนขับเรือผู้นั้นเมื่อสมัยอดีตชาติค่ะ ภรรยาผู้นี้เป็นหญิงสาวสวย ซึ่งเขาเนี่ย มี สุนัขค่ะ เดินตามตลอดเวลาไม่ว่าเธอผู้นี้จะเดินไปไหนก็ตาม จะมีสุนัขตัวหนึ่งค่ะเดินตามหญิงสาวผู้นี้ตลอดเวลาจนกระทั่งคนเห็น คนเจอหนุ่มๆเจอ ก็ต่างแซวกันว่าแม่หมามาแล้ว คือไปที่ไหนเขาก็จะเรียกนางว่าเป็นแม่หมา เพราะว่ามีหมามานั่งเฝ้ามาคอยนั่งรออยู่ทุกที่ทุกทางคือตามไปตลอด จนกระทั่งนางเนี่ยไล่ก็ไม่ไป เธอก็เลยรำคาญและเธอก็อับอายชายหนุ่มที่แซวเธอว่าเธอเป็นแม่หมา จนวันหนึ่งค่ะเธอก็เลย นำหมาเนี่ยนะคะ ไป ที่ท่าน้ำแห่งหนึ่ง ด้วยความที่ เธอ ไล่เท่าไหร่ก็ไม่ไป หมาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม รอเธอรอที่จะติดตามเธอ เธอจึงอุ้มหมาค่ะแล้วก็เอาก้อนหินถ่วงหมาแล้วก็จับโยนลงน้ำจนหมาตายสุดท้ายค่ะเธอตกนรก เป็นพัน ชาติ หลังจากที่เธอ ชดใช้กรรมจากนรกแล้วเธอกลับมาเกิดเป็นมนุษย์เธอก็ถูกถ่วงน้ำแบบนี้มาเป็นหนึ่งร้อยชาติและชาติที่เธอโดนสามีของเธอโยนลงทะเลก็เป็นชาติที่หนึ่งร้อย นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมคนถึงได้มาประสบพบเจอกับบุญและบาปที่แม้ว่าจะไม่ได้ตั้งใจทำอยู่ๆก็โชคดี อยู่ๆก็ร่ำรวยอยู่ๆชีวิตก็ดีฉับพลันและบางคนอยู่ๆก็ชีวิตซวยชีวิตก็ ตกยากอับจนและบางคนก็ถึงแก่ ความตาย โดยที่ไม่คาดคิด บางคนก็เจ็บป่วยพิการ เนี่ยค่ะทุกสิ่งทุกอย่างจึงเป็นเหตุผลที่มาที่ว่าทำไมพวกเราอะค่ะทุกคนจึงควรที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญหรือรักษาศีลห้าเพื่อที่จะ ชำระจิตใจ ขัดเกลาให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ความเศร้าหมองและเมื่อเราทำบุญอยู่เป็นประจำ ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ภาวนารักษาศีล หรือการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิฟังธรรมต่างๆสาธยายมนต์สรรเสริญ คุณหรือ คุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ท่องบนคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้อยู่ตลอดเวลาเพราะเราจะมีเกราะ เพชร ที่คอยคุ้มครองป้องกันให้เราค่ะมีบุญที่นำบาปที่เราเคยทำมาเมื่ออดีตชาติหรือแม้กระทั่งอดีตในชาติภพนี้ก็ตาม นะคะเพื่อให้ชีวิตค่ะ มีนอกจากคำว่าความเชื่อและความศรัทธาแล้ว ความเชื่อนะคะเปรียบเสมือนกับว่า เป็นแรงขับเคลื่อน พลังงานของรถยนต์นะคะ แต่บุญที่เราทำอะค่ะเปรียบเสมือนการเติมน้ำมัน นะคะ เมื่อมีแรงขับเคลื่อนแล้วก็มีน้ำมันรถรถจึงสามารถวิ่งโลดแล่นไปบนถนนได้และเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางจนชีวิตค่ะเกิดความสุขความสำเร็จ ทุกอย่างค่ะเกิดมาเพราะปัจจัย บุญกุศล ไม่ว่าคุณจะมีเหตุเป็นบุญหรือเป็นบาปก็ตาม ย่อมที่จะส่งผลในชีวิตทั้งสองด้านเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีบุญมากกว่าบาป ชีวิตคุณก็จะดำเนินไปถึงจุดมุ่งหมายมีความสุขมีความประสบความสำเร็จและรวมไปถึง มีความร่ำรวย นี่ค่ะนี่คือเหตุอย่างที่เจี๊ยบพูดเสมอว่าสิ่งที่เจี๊ยบทำในวันนี้การแบ่งปันความรู้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุ ปัจจัยที่จะช่วยให้เป็นพลัง เป็นแรงขับเคลื่อนและก็การกระทำคำพูดที่เจี๊ยบออกมาแบ่งปันทำคลิปทุกวันส่งต่อกำลังใจส่งต่อแรงบันดาลใจในการทำความดีค่ะเปรียบเสมือนน้ำมันนะคะแล้วเมื่อสองสิ่งนี้ เข้ามารวมกันอยู่ในองค์ประกอบ จึงทำให้ชีวิตค่ะเกิดความสุขและเกิดความก้าวหน้าประสบความสำเร็จมากยิ่งยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมฝากทุกคนนะคะไปติดตามเพจธรรมะล้านดวงถ้าใครที่ชื่นชอบการสวดมนต์เพจนี้จะนำกาอาจะนำสวดมนต์บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และสวดมนต์เป็นบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่ง ดีมากๆนะคะ ชีวิตจะเกิดมีสติปัญญาและก็จะมีเหมือนเทพเทวดาคอยปกปักรักษาอวยพร นะคะถึงแม้ว่าเราเองจะเป็นผู้กำหนดดวงชะตาโดยการที่เรามีจิตมุ่งมั่นตั้งใจในการไหว้พระสวดมนต์นะคะแต่ถึงอย่างไรเทวดาค่ะเมื่อเห็นเราทำความดีท่านย่อมอนุโมทนาและก็ทุกครั้งที่เรามีจิตปรารถนาค่ะเทพเทวดาเห็นเทพเทวดารู้เขาก็จะช่วยส่งเสริมสนับสนุนและดึงดูดนำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาเราชีวิตเรา เช่นเช่นกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะมาจนถึงคลิปนี้ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ห้าของวันนี้แล้วนะคะหวังว่าจะมีประโยชน์แล้วทำให้เกิดความสุขในชีวิตของทุกๆท่านอย่างมากมายมหาศาลถ้าต้องการที่จะต่อบุญต่อยอดบุญให้กับตัวเองและเป็นแสงสว่างในดวงถัดไปอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะขอบพระคุณและอนุโมทนาบุญทุกๆท่านและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ